เอาละครับทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้จะมาสุ่มซอง ใหม่นะครับซองสีน้ำตาลทั้งหมด38ซองนะพี่สาวผมก็จะมาสุ่มซองสีฟ้านะ ซึ่งพี่สาวผมได้ไปแล้วนะไอ้เมล็ดพริกอะ Red Dragon อะไรสักอย่างอะ มาดูว่าผมจะได้เหมือนพี่ผมหรือเปล่า Let's go โอ้สุดยอดความเกลือ ไปกันต่อยาวๆ มันต้องออกบ้างแหละทุกคน30ซองถึงคนอื่นเขาจะเปิดร้อย เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ ไปแบบเร็วๆเลย let's go โอ้ โห เกินเกินเกิน เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ไป ไปต่อโห โอ้โห โอ้ ไม่ออก เฮ้ยนี้ก็ได้โอ้โหแต่แบบออกให้หน่อยเถอะโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวอีก10ซองสุดท้ายนะครับผมจะมาสุ่มที่ใต้สวนพี่สาวของผมเอง ดูสิครับผม ดูพี่สาวของผม เขาสุ่มได้2ต้นนะครับผมโอ้โหดวงดีเกิน จะมาดูดดวงตรงนี้ครับผม โอเค มุมนี้แหละได้เลยไป ออกแน่โอ้โห ถูกไม่ออกจริงนี่
เออ
เอ้ยเกินเกินเกิน
โน่นโน่นแล้วทางอยู่แล้ว
ตรงนี้เหรอ นั่งไหนอะ
อืมแต่ว่าที่นี้ตัวน้อยค่ะ
ซองสุดท้าย ซองท้ายสุดปั๊บ อุ้ยโอ้ โอ้อะไรอ่ะอะไร อะไรอ่ะเอามาอวดคือแบบ
เอาอะไร
เอามาแบบ <laughs> มันโผล่มาแบบอันสุดท้ายมันโผล่มานิดเดียวอ่ะแล้วมันก็ไม่ให้อ่ะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ได้เจ้าพริกนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยส่วนผมก็คือไม่ได้นะครับผม คืออันสุดท้ายเก็บออกแล้วดวงเกลือเกิน ส่วนอันนี้คือผมไปขโมยของพี่ผมมา
ก็ผมได้ทำการเอาคลิป2คลิปนี้มารวมกันนะครับผมเป็นคลิปตอนอัปเดตนะ คือแบบจริงๆว่าผมจะลงคลิปสุ่มก่อน แต่ว่าเอาไปเอามาคือลงไม่ทันก็เลยเอามารวมกันซะเลยนะครับผม มาดูกันว่าตอนอัปเดตผมและแอดเก่งและพี่ผมก็แบบยากลำบากแค่ไหนในการทำเคสใหม่ที่อัปเดตมานะครับผม
เฮ้ย
นอน
ปิดร้านมาพักร้อนมาเพื่อน
พักร้อนพักร้อน
ผลได้เนี่ย หยุดมันก็ไม่หายนี่
ยังขายอยู่เฮ้ยคนไม่มากคนไม่มากเฮ้ย
อุ้ยอะไร ไม่ขายไม่ขายอุ้ยผลอะไรไม่รู้มึงขายดีแล้วอุ้ยผลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะซื้อหมดเลยผลใหม่มากผมต้องดีที่ขายโอ้โหผลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะผลใหม่หมดเลยก็ใหม่นะก็เหมือนเดิมนะว่าขยายนะ
เฮ้ย
ร้อนละร้อนละ
อ๋อเดี๋ยวคนอยากกูหาตัว
เออผลจากโอ้โหเดี๋ยวมันทำยังไงถึงจะได้ก็เอาแล้วเนี่ยอ๋อไม่ต้องเออรู้สึกว่ามันต้องใช้นะคือแบบใช้ของก็ตั้งเยอะใช่ เฮ้ยต้นอะไร อย่างเงี้ยเป็นต้นไม้ ที่หาที่ประเทศ ใส่น้ำไปจะเป็นร้อยแล้ว สวย ผมแรกเป็นเรียนอุ้ยคนขายกล้วย กล้วยแบบนี้ กับของคน ลองปลูกกล้วยกัน แบบไหนแบบต้นกล้วยบ้านห้องเนี่ย โอ้โห ทำไมต้นกล้วยมันต้นโอ้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เหมือนนะแต่ว่าเหมือนบ้านห้องอยู่ โอ้โหโน่
โอ้ยเนี่ย พี่ดูพี่ดิ
ไหนคือไหน ไม่เห็นนะไม่โหลดอ่ะ ภาพไม่โหลด เดี๋ยวเอาเขาไปก่อน ความแหลกนั่นละเพื่อน
ไอ้ฟ้าเอาไปนอน
รูปเกมมันอ๋อ อุ้ยเพื่อนมีช่องสีขาวด้วย นี่
แล้วตั้งช่องไปปิดเนี่ย
บอกอะไรอ่ะ
ต้องรอดูตอนเช้า
SUMME ครับ เนี่ยมันต้องปิด ผึ่งครับ ปิดสปริงเกอร์ เนี่ยคือเนี่ยมันปิด เนี่ย เดี๋ยวจะแปะ
ตรงไหนตรงไหน ชวนกูเละ เฮียแล้ว
<laughs>
ใช่เลยเพื่อน
เนี่ยมันมีอัน
มันมี เออ แต่แค่นี้ก็มากับไปใส่ของแทน ตอนนี้เพื่อนแทงสายฟ้าทุกอย่างอยู่นี่มึง เอ้ย แต่เหมือนมันจะมีสปริงเกอร์นะ เป็นขั้นแบบ แล้วมันที่ตัดทิ้งไปแล้วทุกอย่าง
มันเหมือนจะเป็นของที่ติด
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เพื่อน มันต้องรออีเวนต์ก่อนเนี่ย รออีก 40 กว่านาทีเนี่ย
ยูอีซัมเมอร์ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดู รอดู
แต่คือมันต้องการของของ
รอดูเนี่ย อีก 40 กว่านาทีมันบอกอยู่เนี่ย
อยู่เที่ยวแล้วเก็บไม่ใช่อ่ะ เออ
ตอนนี้มันเหลือ
มันเป็น
เดี๋ยวรอครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวรอไปอีก 1 ชั่วโมง รออีเวนต์มา Let's go. โอเค ระหว่างรออีเวนต์อีก 4 นาที โอ้ เรือจับ
เจอตาดู
ไปอีก เฮ้ย อู้ อู้ อะไรอ่ะ พี่จ๋า โอ้โห มาเลยอ่ะ ผมพี่ไม่เก็บดีใจแล้วอ่ะ ลองสุดท้าย ไป เมื่อกี้เหมือนจะเห็นคำสั่งเลยนี่แหละ แวบๆ ใช่ไหม
ไม่รู้
คำสั่งเหมือนจะเป็นสปริงเกอร์ สีเขียว
ไม่รู้ รู้สึกเป็น
อ๋อ เหลืออีก3 นาที 3 นาที 3 นาทีเราจะได้รู้ กันว่าของตัวนี้มันจะได้เป็นยังไง โอ้โย่ โอ้ยมาแล้วอีเวนต์มาแล้วในที่สุด <coughs> อีเวนต์มาแล้ว ก็รอดูอุ้ย นะครับอีเวนต์ <coughs> อีเวนต์ครั้งแรก ของอัปเดตแบบนี้นะครับผมปลูกผัก ฟังดนตรีฟังสิ มีขายหรือเปล่า ก็รอดูว่าจะมีอะไรติดสถานะนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอ ไหนก็ วิวบรรยากาศดีๆต้องหามุม นี่ฮะ มุมนี้ก่อน สักหน่อยโอ้โหเดี๋ยว มามุมนี่จังหวะนี้แหละ ซื้อมา <coughs> มา ซองเดียว ซองหนึ่งซองเดียวจัดไป โอ้โห โอ้ ดวงดีเกิน นั่นแหละ ไม่ มันจะติดยังไงอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะติดยังไง เฮ้ยอันนี้พอ ตอนนี้ไม่รู้นะว่ามันจะติดสถานะยังไง ไม่ใช่ใครเนี่ย เออใช่ไอ้คิงเอง แต่ไอ้คิงบอกไอ้คิงจะไปนอนอ่ะ ไอ้คิงจริงๆอยากได้อีเวนต์ ตอนนี้ก็รอดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะอยากรู้ว่ามันจะติด
ซัมเมอร์
<coughs> เราก็จะนั่งรอตึงๆมานั่งมานั่ง มีมันขึ้นบอกเนี่ยรอดูก่อนนะจะติดหรือเปล่า โอ้จะปล่อยจอยจริงไหม โอ้นึกว่าจะติด รอดูว่าจะติด มันชื่อว่า SUMMERARV Summer ซึ่งมันยังไม่ติดอะไรเลย ไม่แจ้งเตือน
<laughs>
ผมยังไม่ติดสักอันเลย ต้องรอไปก่อน อันนี้ขายแล้ว ปกติไม่ให้ขาย ไอ้ซัมเมอร์ โย่สถานะซัมเมอร์
มึงต้องติดสถานะกูมึงเห็นผลไม้ที่ลอยขนาดปะ
ไป
แถวผลไม้ที่มันลอยอยู่แถวนั้นไม่อยากไป
อ้าวเหรอ
กูซื้อไปเก็บไว้กูติดสถานะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ โอเค
แต่กู
ที่ผมบอกมาผมก็จะลองทำดูคือมันมีแตงโมอยู่บนนู้น มีอะไรบ้าง เอ่อต้องทำไมแตงโมหายไปแล้ว
ไปที่แบบใครไม่ไป
อ๋อแตงโม มีแตงโมนะลองดู
ได้
เอาแล้วพี่สาวผมเป็นคนบรรลุนะ
เห็นได้มีสักอย่าง
อ๋อพอใส่แล้วทำไมเนี่ย
กูรู้
มันอ๋อมันจะสุ่มใช่ไหมหรือเปล่าหรือไง อ๋อต้องเอาใส่ให้ครบหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้น ผมก็จะทำการเก็บมันมาใส่
กูเก็บเลย แล้ว
สองแต้ม กระหม่ำ มันใส่ได้ซ้ำกันปะหรือว่าไง
เป็นผลไม้
อ๋อ โอเคโอเค สรุปก็คือ นะครับผมก็คือให้เราเอาผลไม้ที่ แบบวนๆอยู่บนอากาศนะครับผมมาใส่ ได้แบบไม่จำกัดเลยนะ ผมไม่
เอาโป้ยไม่ได้ดู
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าใส่ไปแล้วมันจะได้อะไรแต่ว่าแต้มไม่ใช่ศูนย์นะทุกคนแต้มไม่ใช่ศูนย์นะ แต่ว่า นี่แต้มเป็น27แล้วนะผม ไปแบบ เหมือนว่าเราจะสามารถใส่ได้เฉพาะตอนที่ อีเวนต์มาเท่านั้นนะ คือถ้าไม่ใช่ตอนอีเวนต์เราจะใส่ไม่ได้ ใส่เข้าไปโอเคแต้มผมเป็นตอนนี้เป็นเท่าไหร่43นะ47มันไม่รู้ว่าเป็นแต้มของผมหรือว่าแต้มรวมของทั้งเซิร์ฟนะ โอเค เยอะจัด
กูใจว่าอะไรไป
ไหนแรก เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าวหมดแล้ว
บอกว่าคือมันยากทำไม
ไหนแล้ว ไหนอะไรมา หัว ยังไงอ่ะมันให้รางวัลยังไงอ่ะ
บอก มึงได้อีหยังวะกูได้เนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่มันเด้งเข้าโตเลยเด้มนเด้ง
น่าจะพวกเหมือนกันแหละ
บัว บัวรดน้ำบ่แม่นบัวโนบัวบัว
ไม่แน่ใจ เออหัวรถตาม เดี๋ยวค่อยไปดีเบิ่งว่าแบบตอนนั้นที่แบบอีเวนต์จบได้อะไร โอเคก่อนจบผมจะมาทำบั๊ก ซึ่งผมได้ทำการทำเจ้าสปริงเกอร์ นี่เป็นสปริงเกอร์แตงโมนะครับผม ปรับ วาง <coughs> ได้เวลาแล้วสินะ ผมก็จะทำการเก็บทั้งหมดตรงนี้เลยนะ ไป เอาเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย โอ้ เยอะเลย โอเคไข่สุกอะไรมา โอเค อันดับแรกก็จะเป็นวางตัวนี้ สอง วางไปเยอะเลย ผมเน้นปริมาณ โอเคยัง แต่ตรงนี้ ก็เป็น แตงโมปั๊บ บอกเลยทุกคนโอเคผมถึงย้ายแมปมานะ <coughs> แล้วก็รอดูคลิปหน้าแล้วกันว่าพืชของผมจะอันใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ได้ปลูกแบบนี้
คลิปหน้าส่วนผมก็มาอัดคลิปอยู่แบบอะไรไม่รู้นี่ <laughs> เข้ามั่วนะครับผม
และต้น
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายหายตู้ หายตู้
내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 跟着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念已经。